ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดาวรุ่งสกอตคอนเฟิร์มย้ายซบลิเวอร์พูลเรียบร้อย เบนโดกดาวรุ่งเลือดสกอตประกาศยืนยันว่าตัวเองได้ย้ายซบอกลิเวอร์พูลผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหงส์แดงได้ยอมจ่ายค่าชดเชยเพื่อเซ็นสัญญาจากเซลติก มีรายงานจากดีแอตเลติกเผยว่าเบนโดกตัวริมเส้นวัยสิบหกปีได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะปาดหน้าทีมเหล่านั้นเพื่อปิดดีลเมื่อช่วงเดือนที่แล้ว และจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินจำนวน หกแสน ปอนด์ โดยสาเหตุสำคัญคือเจอร์เก้น คล็อปป์ที่โน้มน้าวอยากให้เด็กคนนี้ย้ายมาร่วมชายคาอะคาเดมี่หงส์แดง อีกทั้งความสำเร็จของดาวรุ่งหลายคนที่เติบโตในยุคของกุนซือเยอรมันอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและเคอร์ติสโจนก็มีส่วนในการตัดสินใจครั้งนี้ ล่าสุดโดกได้โพสต์รูปตัวเองยืนยันว่าได้ย้ายเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อย โดยมีข้อความว่าเดินหน้าต่อไปข้างหน้ากับเส้นทางใหม่ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าดิโก้โชต้าเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้านี้จะมีผู้เล่นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่จะทำการสอดแทรกขึ้นมาโลดแล่นสู่ทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ เรามีผู้เล่นดาวรุ่งมากมายที่มากความสามารถที่สโมสรแห่งนี้ และพวกเขาเหล่านี้จะเป็นอนาคตของสโมสรลิเวอร์พูลในการประสบความสำเร็จสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอนาคตข้างหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย และหนึ่งในผู้เล่นที่ทุกๆคนในทีมชุดใหญ่นั้นทึ่งในความสามารถและการพัฒนาของเขานั่นก็คือเคทกอร์ดอนปีกวัย สิบเจ็ด ปี ผมรับประกันเลยว่าอนาคตที่สดใสกำลังรอเขาอยู่เลยทีเดียว รูนี่และเนฟประสานเสียงหงมาแรงเบียดเรือคว้าแชมป์ลีก เวนรูนี่และแกรี่เนวิลสองตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเบียดเอาชนะแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เรือใบสีฟ้ายังนำเป็นจ่าฝูงโดยมีหงแดงไล่ตามหลังมาแค่แต้มเดียวกับโปรแกรมที่เหลือให้เล่นอีกหกนัดเท่ากัน พูดถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้รูนี่บอกว่าผมไม่อยากให้ได้ทั้งสองทีมนั่นแหละแต่แน่นอนว่ามีทีมหนึ่งที่จะเป็นแชมป์ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะฉกไปได้ผมว่าพวกเขาดูแข็งแกร่งมากในช่วงหลายเดือนหลังและคิดว่าชัยชนะในรอบตัดเชือก เอฟ เอ ครับเหนือซิตี้สามต่อสองน่าจะมี Impact ในเรื่องนี้เพราะงั้นผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลอาจจะเบียดได้หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นผมอยากให้ซิตี้ได้มากกว่า ขณะเดียวกันเนวิลให้ความเห็นผ่านสกายสปอร์ตว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลนะเพราะโมเมนตัมและสปิริตของทีมในตอนนี้รวมถึงการที่แมนซิตี้ไม่มีกองหน้าจะส่งผลเสียกับพวกเขาณจุดใดจุดหนึ่ง ผมมองได้ว่าผลงานของซิตี้ในแชมเปี้ยนลีกจะมีส่วนกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของพวกเขาผมคิดว่าแชมเปี้ยนลีกสำคัญกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาและลูกทีมของเขาหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วในการแพ้นัดชิงต่อเชลซี แต่เพื่อความแฟร์ลิเวอร์พูลเองก็กดดันแมนซิตี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อในช่วงหลายฤดูกาลหลังเพราะงั้นซิตี้ก็อาจจะสามารถยืนหยัดได้อีกครั้งและพิสูจน์ให้เห็นว่าเราคิดผิด แต่ผมแค่คิดว่าตอนนี้ดูเหมือนโมเมนตัมจะอยู่กับลิเวอร์พูลเขากล่าว เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าคงคิดถึงเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ถ้าหากเอเวอร์ตันต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกขึ้นมาจริงๆ ทัพหงส์แดงมีโปรแกรมน่าสำคัญพบเอเวอร์ตันในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งทีมของคล็อปป์กำลังสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์ขณะที่ทีมท็อฟฟี่ต้องสู้เพื่อหนีจากการถูกลดชั้น เมื่อถูกถามว่าคล็อปป์จะคิดถึงเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้หรือไม่ บอสใหญ่ทีมหงส์แดงตอบว่า แน่นอนผมคิดว่าเราทุกคนเคยชินกับมัน คล็อปป์กล่าวก่อนเกม พบกับยูไนเต็ดเมื่อคืนก่อนให้อารมณ์ที่แตกต่างไปอีกแบบ โดยปกติจะมีเวลาเต็มทั้งสัปดาห์ก่อนเจอเอเวอร์ตัน มันทำให้เรามีเวลาพูดถึงเกี่ยวกับดาร์บี้แมตช์อย่างเต็มที่ สำหรับดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์คที่เจอกันเมื่อธันวาคมลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกชนะถึง สี่ต่อหนึ่ง จากผลงานทำสองประตูของโมฮาเหม็ด ซาลาห์และจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับดิโอโก้ โชต้า ขณะที่เกมที่แอนฟิลด์พวกเขาต้องปราชัย สองต่อศูนย์ ดาร์บี้แมตช์ไม่เคยขาดความเข้มข้น ผมชอบมัน แต่ต้องอยู่ในกฎกติกาไม่เกินเลยเหมือนในอดีต ผมต้องบอกอย่างนี้ คล็อปป์เสริม เรามีเกมที่ต้องเล่นอีกหลังดาร์บี้แมตช์เราทุกคนไม่ควรจะลืมในเรื่องนี้ ที่ผ่านมาเกมเข้มข้นเสมอ เพราะนี่คือหนึ่งในเกมสำคัญของทั้งสองทีม ผมจำไม่ได้เลยว่ามีดาร์บี้ครั้งไหนไม่สำคัญสำหรับเรา ผมไม่รู้ตอนไหนที่เราไม่มีแต้มเจอเอเวอร์ตัน หรือแต้มที่เราเสียไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เมื่อเราต้องพ่ายแพ้ แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเอเวอร์ตันบอกว่าเขายินดีรับผลเสมอในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเก็บคะแนนกับการเล่นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ไปได้เพียงหกแต้มเท่านั้น โดยชัยชนะเกมเยือนหนสุดท้ายเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม กลับกันลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมเมืองทำแต้มหล่นไปหกคะแนนเท่านั้น เสมอสามนัดจากการลงเล่นเกมเหย้าในลีกฤดูกาลนี้ เอเวอร์ตันเองยังคงวนเวียนท้ายตารางดิ้นรนหนีตกชั้นต่อไป และอาจจะร่วงลงไปอยู่ในโซนตกชั้น ก่อนที่เกมจะคิกออฟในคืนวันอาทิตย์ เมื่อถูกถามว่าการได้แต้มเดียวจะทำให้เขาพอใจหรือไม่ แลมพาร์ดตอบว่า คุณคิดยังไงล่ะ แน่นอนเราจะไปเยือนเกมที่ยากลำบาก ไม่ต้องสงสัยเลย นี่เป็นทีมที่ยิงประตูใส่แมนเต็ดได้สี่ลูก คุณต้องเคารพพวกเขาทั้งทีม นี่คือทีมที่สุดยอด เป็นทีมอันสุดยอด แถมมีทางเลือกอันหลากหลาย และยังมีกุนซือที่ไม่น่าเชื่อ ผมเป็นคนมองความจริง เข้าใจถึงอันดับของเราในพรีเมียร์ลีก และตารางคะแนนคือสิ่งที่สะท้อนจุดที่คุณอยู่ ผมเคยลงสนามพบลิเวอร์พูลคุมทีมเจอลิเวอร์พูลมาบ้าง และเป็นเรื่องน่าหวั่นเกรงเสมอด้วยความเคารพที่มีให้กับนักเตะและกุนซือของพวกเขา ถึงแม้คนจะพูดกันว่าหวั่นเกรง แต่ผมไม่อยากใช้คำนั้นหรอกนะ เพราะเราเล่นฟุตบอลเพื่อความท้าทายแบบนี้ ใช่ว่ามันจะเป็นใจกับคุณไปทุกครั้ง คุณได้รับบททดสอบในกีฬานี้ และนี่ก็เป็นเกมที่ผมรวมถึงทีมจะได้รับการทดสอบ รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าดีที่สุดของลิเวอร์พูลแล้วในเวลานี้ อลิสัน เบเกอร์ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ โน ฟรี เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ เจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ อิบราฮิมา โกนาเต้ สามสิบหก ล้านปอนด์ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แปด ล้านปอนด์ ฟาบินโญ่ สามสิบเก้า ล้านปอนด์ นาบี เกอิต้า ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ เตโก คันตาร่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซาดิโอ มาเน่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ลุยส์ ดิอาซ สี่สิบเก้า ล้านปอนด์ รวมมูลค่าผู้เล่นตัวจริงนี้ก็ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์โดยประมาณ ปอลอเป็นมูลค่าในการซื้อเท่านั้นไม่เกี่ยวกับยอดสุทธิรวมจากการขายผู้เล่นออกไปนะครับ ลุ้นแชมป์ท็อปโฟร์มัน หก ประเด็นร้อนก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบสี่ สัปดาห์นี้มีคู่ที่ต้องจับตามองโดยเฉพาะเกมเปิดหัววันเสาร์ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ขณะที่ลิเวอร์พูลก็มีศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้เปิดบ้านรับมือเอเวอร์ตันที่ต้องดิ้นรนหนีตายสุดชีวิต อาร์เซนอลปะทะแมนเชสเตอร์เป็นการเจอกันของสองทีมที่มีลุ้นโควต้าไปแชมป์ลีกซีซั่นหน้าโดยทั้งอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดหมายมั่นจะคว้าชัยมาให้ได้ เอมิล สมิธโรคือผู้เล่นเดอะกันเนอร์ที่ทำประตูสูงสุดในเอมิเรตส์สเตเดียมซีซั่นนี้โดยซัดไปทั้งสิ้นหกลูกจากทุกรายการและทุกประตูนั้นจบลงด้วยชัยชนะของอาร์เซนอลทั้งสิ้น นอกจากนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปียังคงเป็นคนเบิกสกอร์แรกในเกมที่เจอปีศาจแดงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและมองหาการเป็นแข้งเลือดผู้ดีแถบลอนดอนเหนือคนแรกที่สามารถยิงใส่แมนยูได้ทั้งไปและกลับในซีซั่นเดียว ในการเปิดบ้านต้อนรับทีมสีแดงจากแมนเชสเตอร์นั้นอาร์เซนอลไม่แพ้เลยในช่วงสามเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งและยังเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดอย่างไรก็ดีจากอดีตที่ผ่านมาไอ้ปืนใหญ่ยังไม่เคยเสียประตูในบ้านต่อแมนเชสเตอร์ถึงสี่เกมติดต่อกันได้เลย จากเกมก่อนที่เปิดบ้านชนะมาสามต่อสองนั้นแมนยูไนเต็ดนั้นถือเป็นการยุติการไร้ชัยเหนืออาร์เซนอลหกเกมติดต่อกันโดยตอนนี้พวกเขาหวังชนะในเกมนี้เพื่อเป็นการปิดจ็อบไปกลับเหนือทีมนี้ให้ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด อสูรแดงไม่แพ้ในกรุงลอนดอนมาแล้วสิบสามนัดติดต่อกันชนะแปดเสมอห้าโดยหนล่าสุดที่แพ้นั้นเกิดขึ้นที่เอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ซึ่งทีมในลีกสูงสุดที่อยู่นอกกรุงลอนดอนที่ไม่แพ้ที่เมืองหลวงอังกฤษยาวนานที่สุดคือลิเวอร์พูลที่เคยทำไว้ที่สิบหกเกม ตอนช่วงเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถึงเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เลสเตอร์ปะทะแอสตันวิลล่าฮาวิบาร์นปีกเลสเตอร์ซิตี้มีส่วนร่วมกับประตูใส่แอสตันวิลล่ามากถึงห้าลูกจากสี่เกมหลังสุดที่เจอกันในลีกสี่ประตูหนึ่งแอสซิสต์ซึ่งเป็นทีมที่เขายิงประตูได้มากที่สุดขณะที่มีแค่เบอร์ลี่ทีมเดียวเท่านั้นที่บาร์นมีส่วนร่วมกับประตูมากกว่าวิลล่า ทีมของแบรนแดน ร็อดเจอร์มีฟอร์มในบ้านที่ดีมากในช่วงสามนัดหลังสุดเมื่อคว้าชัยได้เรียบวุฒโดยหนล่าสุดที่พวกเขาเอาชนะติดต่อกันในบ้านนานกว่านี้คือตอนเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ชนะได้เจ็ดเกมรวด สิงห์พยองมองหาการคว้าชัยเหนือเลสเตอร์แบบไปกลับในลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสามถึงสองพันสี่ โดยเกมก่อนสามารถเอาชนะได้ที่วิลล่าพาร์ค สองต่อหนึ่ง วิลล่าแพ้ติดต่อกันมาแล้วสี่เกมซึ่งหนสุดท้ายที่พวกเขาแพ้ห้าเกมรวดเกิดขึ้นตอนเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนสมัยที่ดีนสมิธยังกุมบังเหียนและหากพวกเขาแพ้ในเกมนี้อีกก็จะทำให้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่มีสองผู้จัดการทีมพาทีมทีมเดียวกันแพ้ติดต่อกันห้าครั้งต่อจากที่ดานิเอลฟาเคกับดีนสมิธทำไว้กับนอริช แมนซิตี้ปะทะวัตฟอร์ดเรียกว่าเป็นของหวานสำหรับแมนซิตี้จริงๆสำหรับวัตฟอร์ดที่โดนเรือใบสีฟ้าปู้ยี่ปู้ยำมาแล้วสิบสี่นัดติดต่อกันและสถิติจะขึ้นเป็นที่สุดของลีกทันทีหากเกมนี้ชัยชนะตกเป็นของเป๊ปกวาร์ดิโอลา ไม่มีทีมไหนอีกแล้วที่ราฮิมสเตอร์ลิงจะซัดประตูได้มากกว่าแต่อาละวาดในทุกรายการโดยเจ้าตัวยิงใส่วัตฟอร์ดไปแล้วสิบเอ็ดลูกและหกนัดหลังสอยไปสิบประตู ทั้ง สาม ชัยชนะของรอยฮอดสันที่มีต่อแมนซิตี้ได้นั้นเกิดขึ้นจากเกมที่ออกไปเยือนทั้งสิ้น สอง กับฟูแล่มและ หนึ่ง กับคริสตัลพาเลซและมีแค่นิวคาสเซิลทีมเดียวเท่านั้นที่เขาบุกคว้าชัยได้มากกว่าซิตี้ และมีถึง ห้า นัดที่เอมานูเอล เดนิสยิงได้แต่ทีมกลับตกเป็นฝ่ายปราชัย ซึ่งไม่มีผู้เล่นคนใดที่ทำได้มากกว่าเขาอีกแล้วในซีซั่นนี้ และยังเป็นสถิติเทียบเท่าที่ผู้เล่นเดอะฮอร์เน็ตยิงได้แล้วทีมแพ้ เทียบเคียงกับไฮดาเฮลกุสัน เมื่อฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึง สองพัน เบรนท์ฟอร์ดปะทะสเปอร์ คริสเตียน เอริกเซนมีส่วนร่วมกับประตู สาม ลูกจาก สี่ เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดสามารถคว้าชัยได้ทุกนัดที่ดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กลงเล่นเป็นตัวจริง ห้า เกม นอกจากนี้เขาจะกลายเป็นผู้เล่นคนที่ ยี่สิบหก ที่ทำประตูใส่สเปอร์ในฐานะที่เคยเป็นผู้เล่นไก่เดือยทองมาก่อน แฮร์รี่เคนยิงคู่แข่งไม่ซ้ำหน้ามาแล้ว สามสิบเอ็ด ทีมในศึกพรีเมียร์ลีก โดยเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมเดียวที่เขายังยิงใส่ไม่ได้ ซึ่งเคนมีส่วนร่วมกับประตูในลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไปแล้ว ห้าสิบ ลูก สามสิบเก้า ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์ มีแค่เทอรี่อองลีเท่านั้นที่ทำได้มากกว่าเขาที่ ห้าสิบห้า ลูก เชลซีปะทะเวสต์แฮม ไม่ว่าจะคุมทีมนับเป็นเวลา สิบหก นัดเข้าให้แล้ว ที่เดวิดมอยส์เอาชนะเชลซียามที่ออกไปเยือนในลีกไม่ได้เลย เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า ซึ่งมีแค่ สอง ทีมเท่านั้นที่เขาไม่ชนะติดต่อกันได้นานกว่านั่นก็คืออาร์เซนอลและลิเวอร์พูล ส่วนในการเจอกับเดอะแฮมเมอร์ของเชลซีที่บ้านตัวเองนั้น พวกเขาแพ้แค่ครั้งเดียวจาก สิบห้า เกมลีกหลังสุดชนะ สิบ เสมอ สี่ โดยความพ่ายแพ้เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ขณะที่เวสต์แฮมคว้าชัยเหนือเชลซีได้ถึง สาม จาก ห้า เกมลีกหลังสุดแพ้ สอง โดยเกมแรกสามารถเฉือนชนะไปได้ที่ สามต่อ สอง ที่ลอนดอนสเตเดียม และก่อนหน้านี้เวสต์แฮมเพิ่งชนะเชลซีได้แค่ สาม นัดจาก ยี่สิบหก เกมลีกที่เจอกัน ชนะ หก แพ้ สิบเจ็ด สิงห์บลูไม่แพ้ใครในเกมที่เล่นวันอาทิตย์ซีซั่นนี้ แปด นัด ชนะ ห้า เสมอ สาม โดยเกมสุดท้ายที่แพ้วันนี้คือนัดสุดท้ายของฤดูกาลก่อนที่พ่ายต่อแอสตันวิลล่า หนึ่งต่อ สอง ลิเวอร์พูลปะทะเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันยุติการไร้ชัยที่แอนฟิลด์ ยี่สิบ เกม เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด หลังจากซีซั่นก่อนบุกมาคว้าชัยที่นี่ สองต่อ ศูนย์ ถึงกระนั้นพวกเขาไม่เคยชนะที่บ้านลิเวอร์พูล สอง ครั้งติด นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าแปดหก ในทางตรงกันข้ามลิเวอร์พูลเองก็เพิ่งแพ้ต่ออริร่วมเมืองนัดเดียวจาก ยี่สิบสอง เกมลีก ชนะ เก้า เสมอ สิบสอง ไม่มีเกมพรีเมียร์ลีกนัดไหนที่ลงเอยได้ผลเสมอไปมากกว่าการเจอกันระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลอีกแล้ว ขณะที่ศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ผลิตใบแดงมากถึง ยี่สิบสอง ครั้ง และมีประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ห้า หน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นสถิติมากสุดของลีก โมฮาเหม็ด ซาลาห์ยิง สอง ประตูในเกมที่เจอกันนัดแรกที่กูดิสันพาร์ค ซึ่งผู้เล่นหงส์แดงคนสุดท้ายที่ทำอย่างน้อย สอง ประตูใส่เอเวอร์ตัน ซีซั่นเดียวกันก็คือดิกฟอร์ชอเมื่อฤดูกาล หนึ่งเก้าสองห้า ถึง หนึ่งเก้าสองหก สาม ประตูในบ้าน สอง ประตูนอกบ้าน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ